สวัสดีครับชิโร่คนโคราชครับโอ้เสียงแหบนิดนึงครับ ไอครับ วันนี้มาเจอกันบ่อบานฟ้าริมคลองครับอยู่สายหนึ่งครับ ค่าคันหนึ่งร้อยบาทครับนี่ครับสภาพหมายครับ เป็นบ่อธรรมชาติครับไม่ได้ปล่อยปลานะครับปลามันเข้ามาในคลองนะครับ แต่จะมีปลาเกมอยู่ครับ มีปลาหลายปลาครับห้าชนิดมั้งแต่ผมจำไม่ผิดนะครับ แต่อย่างอื่นออกได้หมดครับวันนี้มานั่งลินครับนี่ก็บ่ายสองแล้วครับ เดี๋ยวจะได้ปลาตะเพียนไปทำปลาสุ่มนะครับ เราติดตามกันเลยครับเตรียมของฟิตเราดูกันเลยครับ ครับ รถตะโกครับ อ่านี่ครับปลาตะโกครับมาแล้วครับเต็มแรกครับ ใส่กระชังกันครับ อะไรโอ้ตะเพียนครับ นั่นแหละครับ นี่ครับตะเพียนครับ ไงครับ โอ้ย ตะเพียนครับโอ้ ไอ้สวยครับตัวนี้ครับ โอ้นี่ครับดูตัวครับ ไอ้สวยเลยครับตัวนี้ ไหน ปลาอะไรดูครับ ดูตัวหน่อย โอ้ยรุด โอ้ครับได้ โอ้เสียดายครับโอ้ย ได้ โอ้ตะเพียน นี่ครับ ลมก็อย่างแรงครับดูยากยาก นี่ครับมาเรื่อยๆครับมาเรื่อยๆครับ นั่นครับนี่จะเพียน เออตะเพียน ตะเพียนครับ โอ้ นั่นเอาเหยื่อผมไปผสมก็ได้ไหม
หือ
ตอนหน้าตกใช่แบบไหนล่ะ
ผมใช้ตะกร้อเลย
เอาเดี๋ยวเอาเนี่ยไปผสมกับของหน้าดู
อุ้ย
ไปลองดูเผื่อปลามันเข้า เอาไปเทคลุกกันเลยเนี่ยคลุกแบบเนี้ย
เอามาหลายแท้
เอาไปเลยผมมีอีกถุงนึงเนี่ย
โอ้ขอบคุณครับ
เอาไปเลยครับนะหุ้ยสวัสดีเราไปเลยเผื่อมันเข่าเผื่อมันเข่า
ขอบคุณครับ <laughs> ขอบคุณครับ
ถ้ามันน้ำน้ำตื้นใช่ไหมต้องถอดตะกร้อออกแล้วใช้ตัวตัวนั่นแทน
โอ้
ก็อย่างเนี่ย อ่าใช้ใช้ตัวที่แบบลอย
โอ้เนี่ยผมมันก็ไม่กินมันเงียบแล้วครับตอนนี้
อ่ะ โอ้แล้วก็มองเห็น
เราเอาเหยื่อผมไปผสมไหมเดี๋ยวผมแบ่งเหยื่อให้ เราเอาไปผสมกับเหยื่อพี่ดู เดี๋ยวเดี๋ยวเอาเอานี่มาคืนผมก็ได้ หรือเอาอันนี้ไปหรือว่าจะเอานี่ไป
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาเอนั่นมา
ที่มีของใส่ใช่ไหม
มันมันมีมันมีเหยื่อ
เอาเดี๋ยวไปลองดูครับไปลองดู อ่านี่ครับระเบียนในแก้ว นี่ครับเดี๋ยวได้จักตัวผมก็จะกลับแล้วครับ เหมือนหมดพอดีแหละอีกสองรอบ ช็อกเกอร์มันกวนตาครับปลาไม่ค่อยเข้า นั่นนะครับกลับเลย ตะเพียนอีกแล้ว อ่า พอดีครับเก็บของพอดีเลยครับ เราเก็บของเสร็จมาดูปลารวมด้วยครับเด้อ เจ็บคอครับโอ้โหไอเย็นว่ะ ครับมาดูปลาเลยครับเอาแบบกล้องแบบมุมเนี่ยเนาะครับเนาะ มืดแล้วครับ <laughs> ว่าจะเก็บของที่ นี่ครับผลงานครับ รวมๆแล้วโอเคครับมาตอนบ่ายสองครับเดี๋ยวไปทำปลาสมหมู ใส่สวยเลยครับนี่ครับ ฝากกดติดตามได้ด้วยครับเด้อ สวัสดีครับเป็นกำลังใจให้กันนะเด้อครับ